สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา unbox โมชิโมชิ
อะไรคะโมชิโมชิ
X X วันนี้เราจะมา unbox โมชิโมชิ X aespa กันค่ะ
เย้ ที่เราไปซื้อมาแล้วใช่ไหมคะโอเค
ใช่ซื้อสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
โอเค อ่ะมาแกะกันเลยเริ่มเลย
คือมิวกี้อยากได้ร่มมากแต่ว่ามิวกี้ไม่ได้ร่มเลยเพราะว่ามันหมด
อ๋อ เหรอคะแล้วร่มต้องสั่งยังไงอะหมดเหรอ
ถ้าเป็นรอบออนไลน์จะสามารถสั่งได้วันที่2ค่ะ
อ๋อ ก็คือสั่งทางออนไลน์ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะสั่งทางออนไลน์ได้วันที่2
อ๋อ โอเคใกล้แล้วนี่วันนี้วันที่
ใช่วันนี้ที่1
หนึ่งพอหนึ่งอะไรมย
ม
มิยอ
ย นี่หรอ
โอเค
อย่างแรกนะคะที่เราได้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์
ได้อะไรมาบ้างเอ่ยอย่างแรก
aespa นะคะบ้าง Wave Fresh อันนี้ก็คือเขาจะ
ว้าวน่ารักจัง
X กันเป็นเพลงของเพลง Wave Fresh ของ aespa
อืม
อันนี้ก็จะแบบสามารถติดแบบ iPad ติดหลังคอมได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วแต่เลยเป็นสติกเกอร์โอเค
ใช่
อย่างแรกนะคะนะ
ต่อไป
ตรงนี้
เสื้อ aespa
โอ้โห
เป็นเสื้อลาย aespa 4 คนอย่างนี้เลย
วงโปรดของนาง เดี๋ยวขอซูมดูใกล้ๆปึ๊บ
สีดำนะคะ
นี่เล่
นี
ยแกะไหมคะแกะไหมหรือไง
แกะเลยได้
อ่ะแกะเลยแกะเลยแกะเลย
เสื้อจะมี oversize กับ free size
อืมเราเลือกอะไรมาคะ
เราเลือกเป็น free size มา oversize ใหญ่มาก
ใช่ oversize มันจะใหญ่มากใช่ไหมคะเราใส่ไม่ไหว
นี่ทุกคน
อุ้ยแค่ free size ก็ใหญ่แล้วเนาะทุกคนดูดิอุ้ยสวยอ่ะทาบกับตัวโอ้โห
ใช่
โอเค
แสดงถึงความเป็นติ่งนะคะทุกคน
<laughs> ใครเป็นติ่งเหมือน Milky คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ <laughs> ใครเป็นติ่ง aespa เหมือน Milky คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
ต่อไป เดี๋ยวนะ
ต่อไปต่อไป
อันนี้ยัง อันนี้ยัง
ทำไมไม่แกะติ๊กเกอร์ออกเลยอ่ะ
อันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก aespa นะคะ
อ๋อ
โน้ตบุ๊กก็จะเป็นรูป4คนเหมือนกันแล้วก็จะมีใช่จะมีพวงกุญแจ
ก็คือสมุดโน้ตเนาะโอเค
แท่งไฟของ aespa มาด้วยค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะพวงกุญแจน่ารักขอแม่ดูหน่อย
ใช่ เป็นพวงกุญแจบงของ aespa
อุ้ยน่ารักมากเลยเนี่ยพวงกุญแจน่ารักมากเลยทุกคนดูดิมันสามารถเอาพวงกุญแจไปใส่ที่อื่นก็ได้นะแกะได้อ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าใส่อย่างนี้น่ารักดี แบบว่าจะได้แบบเป็นเข้าธีมกันใช่
อ๋อใส่อย่างงี้น่ารัก อ๋อโอเคน่ารักมากเลยอ่ะ
ข้างหลังก็จะเป็นนี้
ว้าวน่ารักมาก
นี่ one look give away flag
โอ้โห
ไปเลย อันต่อไปนะคะ
เอาไม่แกะติ๊กเกอร์ออกเนี่ยตรงนี้จะหยิบง่ายๆ เออ
จะเป็นที่ใส่บัตรของ
โอ้จัดหนักจัดเต็ม
คารีน่ากับวินเทอร์ค่ะ
ว้าวไหนคาริน่าคะ
คนนี้คารีน่า
อ๋อนี่คาริน่าคาริน่าอ๋อเป็นผมยาว
ใช่ ก็จะเป็นใช่ แล้วก็จะมี
ค่ะ
แบบห้อยพวงกุญแจรูปคารีน่าไว้ด้วย
อ๋อ พวงกุญแจก็ไปใส่ที่อื่นได้เหมือนกันถ้าอยากใส่เออ
ใช่ค่ะ จริงๆ อันนี้มันมี4คนเลย แต่ว่าเราซื้อมาแค่คารีน่ากับวินเทอร์นะคะทุกคน
อ๋อ
เพราะว่าเราเป็นหน้าหนาว
อ๋อ โอ้หน้าหนาว อันนี้ winter เหรอคะหน้าหนา
ใช่อันนี้ Winter
ว
ของ Winter จะเป็นสีเหลือง
ราคาก็คือตามป้ายเลยเนาะ ถ้าใครสนใจก็คือไปซื้อกันได้เลยนะที่โมชิโมชินะทุกคน
นี่ทุกคน อันต่อไป
ว้าว ว้าว
นี่เอ้ย
อ่อย
หมอน Winter กับหมอนคาริน่าค่ะทุกคนน้องนิ่มมา
น่ารักแม่ชอบสองอันนี้
ก
แม่ชอบสองอันนี้
ใช่หมอนข้างหน้าก็จะเป็นลายศิลปินตามนี้เลยนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น นี่ชื่อของเขา
อันนี้ Winter อันนี้คารีน่า
ค่ะอันนี้คาริน่า
โอ้โห ไหนแกะแกะแกะ
แกะหมอน
หมอนน่ารักมากทุกคนแบบนี้เห็นแล้ว
แกะไง หมอนจะเป็นซีลอัดแบบว่า
ไหวไหมเนี่ย กรรไกรไม่ได้เอามาด้วย
โอ้
<laughs>
ไม่รู้ต้องมาแกะอย่างนี้นะเนี่ย จะ
4 นาทีแล้วเนี่ยจะลงไอ้คลิป short ได้ไหมเนี่ย <laughs> ตอนแรกว่าจะลงในช่องยูอะ เนาะที่ช่องยูดีกว่า เอ้ย เอ้ย แต่ว่าทำแนวตรง
แกะไงอ่ะ
แนวตรงมันเหมาะกับคลิป short ไง พูดให้เร็วหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวปิดก่อน
เออ